น้ำ รพีภัทรไม่หมิ่นเงินน้อย เก็บขยะขาย วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกสาม ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่า เพจ เฟซบุ๊ก ชื่อไทยบันเทิงไทย พี บี เอส ได้โพสต์ภาพของน้ำ รพีภัทร พระเอกหนุ่มชื่อดังพร้อมระบุข้อความว่า น้ำ รพีภัทรเก็บขยะขาย นำเงินบริจาคช่วยเหลือมูลนิธิเพื่อคนมองไม่เห็น ขึ้นชื่อว่าเป็นดาราคนดังหลายคนคงจะคิดว่าคงต้องใช้ของที่ดีราคาแพงๆ แต่พระเอกหนุ่มน้ำ รพีภัทรเอกพันกุล ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าไม่เสมอไปครับ เพราะหลังจากค้นพบความสุขที่แท้จริง หันใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำฟาร์มไก่ชน เลี้ยงควาย ปลูกผักเลี้ยงปลา อย่างมีความสุขอยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดนครนายก กับภรรยาและลูกอีกสองคน น้องโอเชี่ยนและน้องมารีน ซึ่งเจ้าตัวก็มักจะพร่ำสอนให้ลูกๆรู้จักประหยัดพอเพียงติดดินเสมอ แต่พูดอย่างเดียวไม่พอต้องทำให้เห็นจริง ล่าสุดหนุ่มน้ำจึงได้โพสต์รูปถุงขยะที่บรรจุขวดแก้ว กระป๋องอลูมิเนียมหลายถุง ที่ตนเก็บรวบรวมขาย นำเงินที่ได้มอบให้มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนมองไม่เห็นในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนมองไม่เห็น พิการซ้ำซ้อนนครนายกผ่านอินสตาแกรม ซึ่งงานนี้หนุ่มน้ำได้เขียนข้อความระบุไว้ด้วยว่า ถึงเป็นขยะก็ยังสร้างประโยชน์ นี่คือข้อแตกต่างของเศษขยะกับเศษสวะ เพื่อส่งกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตทุกๆคนที่ผ่านมาเห็นโพสต์นี้อีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ